ระวังโดนกันเองนะ โอ้ยล้มรัวๆเลยอ่ะมึงว่ามันฟาร์มมาเท่าไหร่แล้วอะตายห่าแน่ไอทีเล็กเอ้ย เล็กเจอหมูเด้ง ตายแล้ว
ตาย
ทุกคนว่ามันโตประมาณเท่าไหร่อะคะ
40 50
งั้นแสดงว่ายังไม่โตมากฉันขอโทษแทนเพื่อนๆที่ดุร้ายของฉันด้วยนะแต่ว่าถ้านายโตขึ้นมาฉันเป็นสารอาหารของนายนายก็ต้องมาฆ่าฉันน่ะขอโทษนะ
เก่งมาก ตึงตึง
แต่เมื่อกี้มันเห็นผมคนเดียวมันวิ่งใส่เลยนะ
จริง
พอเห็นมีคนออกเห็นกูออกมาปุ๊บไปเลย
<laughs> มันเห็นคุณน่ะที่เราบอกว่ามันจะเอานะน่ะแต่พอมีคนอื่นปุ๊บมันกลับหลังหันทันที
คุณมีขอโทษนะเมื่อกี้ผิด แม่งหันหลังกลับเลยอะ
นี่ใครอีกแล้วเนี่ย
ทีเล็ก มึงใช่ไหมที่ตายเมื่อกี้เนี่ย <laughs> บอกกูมาสิ
ใช่เหรอ
กูว่าแน่นอน
เออแล้วอยู่ๆมันจะเข้ามาทำไมอ่ะ
เดินเข้ามาหา
<laughs> ไม่ใช่หรอ แล้วมันไม่กลัวหรอ
เฮ้ยผมเจอเดโล
ถ้าเป็นมันที่ตายมันก็ต้องกลัวเราดิ
เมื่อวานคุณได้
กูไม่มีออกไป
ออกไปกด3ฉันให้โอกาสแกมีชีวิตนะ อ้าว
กด3ให้แล้วกูกดไปแล้ว
เอา มึงขวิดมัน
เกี่ยวเลย
กดแล้วที่เหลือกลับเลย
อย่างนั้นน่ะบ้าเอ้ย
ทำตัวเหมือน AI คุณมิ
<laughs> หยุดดิ แย่มากเหมือนเป็นบ้ากันไปแล้วอ่ะ AI มันเดินอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เนี่ยมันเดินขวิดอย่างเงี้ย
แล้วมันเดินขวิดทำไมอ่ะเดินขวิดอยู่ตลอดอ่ะนะ
ถ้ามีตัวอยู่ใกล้มันขวิด
แล้วเหมือนจริงพวกคุณเหมือน AI จริง <laughs> ช่วยด้วยเพื่อนเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
AI 55
<laughs> แล้วพวกนี้คือแบบต้องไปสังเกตพฤติกรรม AI กันมาขนาดไหนอ่ะ
ไปอยู่กันมานานหลายรอบแล้ว
ฮะ เอามาเรียนแบบได้แบบ ใน AI มันจะเดินติดๆแบบเนี้ยใช่ปะเพื่อน
ใช่
<laughs>
เจอฝูงนิบเบิลใหม่เขาแอบเข้ามาแน่เลยในไทยแลนด์
แต่ AI มันคุ AI มันคุกโคลนเหรอคะ
เออเดี๋ยววะ ไปล้างตัวก่อน
skin ใหม่ skin ใหม่
<laughs>